รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมหลีกหนีความวุ่นวายมาสัมผัสความเป็นธรรมชาติอยู่กันที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปหลายจุดมากเลยค่ะจะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวอย่างที่แรกที่เราอยู่ที่นี่นะคือสวนผึ้งไฮแลนด์นั่นเองค่ะต่อจากนั้นจะพาไปที่อื่นรวมถึงสถานที่พักด้วยจะเป็นอย่างไรนั้นถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ
สถานที่สวยๆแห่งนี้คือสวนผึ้งไฮแลนด์ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่บนเนินเขา เมื่อเราเข้าไปก็จะพบกับกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านคาเฟ่ สัตว์น้อยใหญ่ที่ให้เราได้ให้อาหารอย่างสนุกสนาน และชมความน่ารักของเขาเหล่านั้นค่ะ วันนี้นะคะเรามีพี่ผู้จัดการของที่นี่จะพาเราและทีมงานไปชมบรรยากาศภายในสวนผึ้งไฮแลนด์ค่ะ กับคุณพี่ณัฐศักดิ์ลักษิตานนท์เราไปทำความรู้จักกับสวนผึ้งไฮแลนด์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมณัฐศักดิ์ ลักษิตานนท์นะครับ ผู้จัดการสวนผึ้งไฮแลนด์ครับเอ่อสวนผึ้งไฮแลนด์เป็นที่รวมสถานที่เที่ยวหลาย ๆ รูปแบบนะครับ เราจะเน้น ที่สถานที่ถ่ายภาพป้อนอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็มีร้านอาหารมีร้านกาแฟ สองสไตล์ให้เลือกนะครับ เน้นถ่ายภาพ เน้นให้อาหารสัตว์ครับ ไฮไลท์ที่นี่นะครับก็จะมีบริเวณนี้นะครับเป็นบ่อปลาคาร์ฟที่เห็นเนี่ยครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เราจะมีการป้อนอาหารยีราฟแบบใกล้ชิดเลยนะครับ ป้อนอาหารสัตว์หลาย ๆ ชนิด แล้วก็ มีสวนญี่ปุ่นขนาดใหญ่ ข้างในมีหงส์มีปลาคาร์ฟว่ายอยู่เหมือนกันครับ ตรงนั้นสวยมากครับสวนผึ้งไฮแลนด์ที่ทำหลากหลาย เพราะว่าจะได้ตอบโจทย์ได้สำหรับทุกอารมณ์สำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถมาเที่ยวที่เดียวได้จบหมดเลย นะครับ เราจะมีสนามเด็กเล่นด้วย มี zipline ให้ผจญภัยสำหรับผู้ใหญ่ นะครับ แล้วก็มีจุดถ่ายภาพสำหรับ ผู้ที่ชอบถ่ายภาพนะครับป้อนอาหารสัตว์สำหรับเด็กๆอย่างเงี้ยครับทีเดียวมาครบจบ สวนผึ้งไฮแลนด์ยินดีต้อนรับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็ เรื่องวิกฤตโควิดแต่ที่ไฮแลนด์นี่ ปลอดภัยดีครับเพราะว่าเป็นสถานที่ open air นะครับเปิดโล่งแดดแรงพอสมควรฉะนั้น ไม่ต้องห่วงครับเที่ยวได้สบายใจครับ
เพียงแค่ก้าวเข้ามาในสวนผึ้งไฮแลนด์ค่ะ ก็เรียกว่ามาอีกหนึ่งมิติเลยค่ะ ที่รวบรวมความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการจัดสวนแบบอังกฤษ บ่อปลาคาร์ฟบนยอดเขา จุดชมวิว สวนญี่ปุ่น การให้อาหารสัตว์นานาชนิด และยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์กับการให้อาหารยีราฟแบบประชิดตัวเลยทีเดียวค่ะ
โอเคครับต่อไปเราจะมาป้อนอาหารยีราฟกันเนาะแต่ก่อนที่เราจะป้อนอาหารยีราฟเราควรล้างมือของเราด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ
ค่ะ ล้างมือก่อน ค่ะ
โอเคครับแล้วรอให้แห้งนิดนึงนะครับเดี๋ยวกลิ่นจะติด
ที่นี่มีกี่ตัวคะยีราฟ
มีหกตัวนะครับ
ตอนนี้เขากำลังเดินมาล้อมรอบเรา <laughs> เราก็คือเป็นแครอทนะคะ
อ่าเข้ามารอเราอยู่ครับ
ที่เตรียมไว้แบบนี้
ครับอาหารที่ก็เป็นขนมของเขาเป็น snack ของยีราฟ
เดี๋ยวเรามีข้อปฏิบัติยังไงบ้างคะ
ครับ
เราสิ่งที่ควร
ครับหลังจากล้างมือแล้วนะครับเราให้จับแครอทลักษณะนี้นะครับ ขวางๆนี้นะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องโดนปากเขา
อืม
เท่านี้เองครับแล้วก็พยายามอย่าโดนตัวเขาเพราะว่า <coughs> เดี๋ยวเขาจะตกใจ
ค่ะเราเรา เราไม่ให้เขาทางนี้ดีกว่า เนาะ เขาไม่มาหาเราอ่ะ มาหาเรามาเร็ว
<laughs>
เออ ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นโอ้โหถอนหายใจใส่ด้วย พอแล้วมั้งตัวเดียวเลยอ่ะ
กำลังอิ่ม เพิ่งกินข้าวเช้ากันไป
ไม่อิ่มนะลูก อันนี้ก็คือเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาให้อาหารได้ตลอดใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็คือมีข้อปฏิบัติที่ที่เราติดไว้ที่ด้านหน้าตั้งแต่เคาน์เตอร์เลย
ใช่ครับ ครับอย่างแรกเลยคือทำความสะอาดมือเราเองอย่าไปสัมผัสเขาอย่าส่งเสียงดังเดี๋ยวเขาจะตกใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเวลาในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวล่ะคะ มีการดูแลยังไง
ครับเรามีตัวนี้ไงครับป้องกันระยะห่าง
นี่ก็คืออีกหนึ่งส่วนในพื้นที่แห่งนี้นะคะ
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยเด็กๆชอบมาก
ค่ะ
การที่จะให้อาหารสัตว์ทุกชนิดนะคะ เราต้องทำตามกฎกติกาของสถานที่ที่กำหนดไว้ด้วยค่ะ เพื่อความเพลิดเพลินและความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ถัดจากการให้อาหารยีราฟแล้วค่ะ เราจะพาไปท่องเที่ยวสวนสไตล์ญี่ปุ่นกันต่อ ไปชมความน่ารักของเจ้าหงส์ขาว ที่กำลังแสดงความรักให้กับคู่ให้เราได้ชมด้วยค่ะ จากสวนญี่ปุ่นเราไปหาน้องม้าแคระและสัตว์อื่นๆกันต่อเลยดีกว่าค่ะ และที่นี่คือบางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่สวนผึ้งไฮแลนด์ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปกันต่ออีกหนึ่งสถานที่ เราไปกันที่เวเนโตสวนผึ้งค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่อีกหนึ่งจุดค่ะ อยู่กันที่เวเนโตนะคะ อยู่กับพี่แต้มนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเราตอนนี้เราอยู่ในอาณาจักร
ใน อาณาจักรน้องนก sun conure ค่ะ
น้องนก sun conure
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ที่ที่เกาะใหม่แล้วคะ
จ๋าใช่ค่ะ อันนี้คือกิฟกิฟผมใช่ค่ะ
กิฟ กิฟมีชีวิตนะคะ
<laughs> กิฟมีชีวิตค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าที่เนี่ยความจริงอ่ะเขาเป็นสถานี
ได้ค่ะ
outdoor แต่ว่าวันนี้ฝนตก
ใช่
สายฝนโปรยปลายเลย
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่แต้มแนะนำนิดนึงค่ะว่าตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ในโซนของน้องนก sun conure ใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องนก sun conure นะคะ น้องเขาจะเป็นสัตว์ที่แบบสานสัมพันธ์ดีมาก แล้วก็จะมีเป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ในการเรียกร้องความสนใจนะคะสีสันเขาจะสวยสดใสมากเลย
ค่ะ ค่ะ
และที่สน
นี่เราดูใกล้ๆได้ใช่ไหม
ที่ลูกค้าสนใจที่สุดนะคะ ก็คือเขาจะบินมาเกาะตัวเราเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวพี่ไปเอาอาหารมาให้นะคะรับรองว่า
เราต้องให้อาหารใช่ไหมแล้วเขาจะ
สนุกแน่นอนค่ะ
ดูเขาจ้องมาสิ
เขาขอขออาหารแล้วค่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาอาหารก่อนนะ
<laughs> ขออาหารเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ อาหาร อันนี้เป็นของโปรดของเขาก็คือเมล็ดทานตะวันค่ะ
แล้วให้ยังไงอะคะ
เดี๋ยวให้กับมือนะคะ ให้กับมือเลย เดี๋ยวเขาจะมาลุมนิดนึงไม่ต้องกลัวนะ อาจจะโดนลุม เย้
โอ๊ย
โอ้ ให้ไหมคะ ลองไหม ลองให้ไหม ลองไหมคะ ลองให้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเธอห้ามเธอห้ามอื้อนะ
โอ้น้องไม่อื้อนะคะ
เธอห้ามอื้อนะ
น้องใจดี
เธอห้ามอื้อนะ อื
น้องของเราน่ารักมากเลยนะคะ
ม
ส่วนใหญ่น้องๆหนูๆจะชอบมากเลยเพราะความน่ารักแล้วก็เชื่องของเขาจะเชื่องมากๆเลยนะคะ แต่ระวังเหยียบน้องนกนิดนึงนะคะ
อืมน้องยกไม่ระวังหนูเลยอ่ะ
และแล้วก็โดนลุมนะคะ
แล้วเราก็จะโดนลุมแบบนี้
เอ
เป็นอาณาจักรเลยค่ะ นี่คือคือความสุขจุดแรกนะคะที่พามาเดี๋ยวจะพาไปดูตรงไหนต่อคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปทะเลสาบปลาคาร์ฟซึ่งเป็นทะเลสาบปลาคาร์ฟมากกว่า
อ๋อ
ยี่สิบ ไร่เลยนะคะรวมถึงน้องปลาคาร์ฟนะคะ
ค่ะ
ที่มีนับหมื่นตัวเลยค่ะ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ let's go
ไปแล้วนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่พาไปดูทะเลสาบปลาคาร์ฟนะคะ
แสดงว่าจะต้องมีปลาคาร์ฟเยอะมากแน่เลยอ่ะ
โอ้เยอะมากเลยอะค่ะ
อุ้ยน่าเสียดายจังวันนี้ทำไมฝนต้องตกด้วยเนี่ย
โอ้เสียดายมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไฮไลท์ของเรานะคะจะมีน้องหงส์นะคะที่ว่าคอยแย่งอาหารปลาคาร์ฟตัวนี้นะคะน้องๆเขาจะกรี๊ดมากเลยค่ะ
ค่ะ อ๋ อ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ไปเลยระวังลื่นนะคะ
ตรงนี้ไฮไลท์เป็นยังไงบ้างคะพี่
ไฮไลท์นะของเรานะคะก็คือน้องปลาคาร์ฟของเราจะเยอะมากค่ะเรียกว่าเยอะมากๆเลยใช่ค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของน้องหงส์นะคะที่ว่าเขาแอบอะค่ะมาแย่งอาหารน้องๆกินแย่งอาหารน้องปลากิน
เต็มเลย ค่ะ ค่ะต้องทานยังไงอันนี้มีอุปกรณ์เสริมด้วย
เดี๋ยวมาดูอันนี้ใช่ค่ะอุปกรณ์เสริมค่ะอันนี้เดี๋ยวใส่น้ำนิดนึงนะคะแล้วก็เทอาหารใส่
ใส่น้ำนิดหนึ่งมาแล้วมาแล้ว
เทอาหารใส่นี่ เนี่ยค่ะเขาจะแย่งอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆไม่ค่อยกินอ่ามาถึงนี่เลย
ระวังเขาจิกขอที่ขานะคะ
มาถึงนี่เลย
แอบตีปาก
ใจ
นี่อันนี้เขาจะเป็นจุดที่น่ารักมากเลยนะคะ
แน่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 
ค่ะจริงความจริงให้กับมือได้นะถ้าเกิดไม่กลัวเจ็บอะค่ะ
กลัว
กลัวใช่ไหมคะ นี่ให้เลยโอเคค่ะให้ได้เลยค่ะ
กลัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปหมดแล
เย้
ว
้
หมดแล้วจ้า
จะมีปลาอื่นแย่งด้วยนะคะเนี่ย ข้างในก็สวยนะคะข้างในจะเป็นตัวเล็กอะค่ะที่ว่าไม่ได้ปล่อย
เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อค่ะไปค่ะ
โอเคค่ะ
เข้ามาก็ตื่นตาตื่นใจกับความน่ารักของเจ้านกน้อยกันแล้วนะคะ เราจะไปให้อาหารปลาคาร์ฟกันต่อค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมไปให้อาหารกับสัตว์น้อยใหญ่ในพื้นที่ที่มีนานาชนิดเลยค่ะ น่าเสียดายนะคะที่วันนี้ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจ เราจึงพาคุณผู้ชมไปเที่ยวได้แค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีกิจกรรมให้อาหารสัตว์แบบใกล้ชิดแล้วนะคะ ยังมีกิจกรรมให้ได้ลองฝีมือกันด้วย อย่างการยิงปืน การยิงธนู ท่านใดสนใจลองได้เลยค่ะ นี่เป็นเพียงกิจกรรมด้านนอกเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่มาที่นี่พลาดไม่ได้เลยกับการถ่ายภาพแบบสามมิติและสี่มิติ ในห้องที่มีการจัดแสดงทั้งภาพและแสงที่สวยงาม จะสวยขนาดไหนต้องไปชมกันค่ะ เต็มอิ่มกับกิจกรรมกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมขนมอร่อยๆกับบรรยากาศหลักล้านบนยอดเขา จะสวยขนาดไหนเราต้องไปชมพร้อมๆกันค่ะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ร้าน Morning Glory The Bakery House นะคะ มันเกิดขึ้นมาจากการที่เราชอบทานขนม ชอบเดินทาง เออ ชอบเดินทางก่อน แล้วชอบไปทานขนมหลาย ๆ ที่มา แล้วก็พอเรามาอยู่ที่สวนผึ้ง เราก็คิดว่าทำอะไรที่เราชอบ แล้วก็สนุกกับมันดีกว่า แล้วเราชอบกินขนมไง ชอบทำขนมอะไรแบบเนี้ยด้วย เราไปเห็นมาเยอะแยะมากมาย เราก็เลย เออ ทำร้านคาเฟที่มีเบเกอรีแบบที่เราชอบทาน เออ รสชาติแบบที่เราชอบ หรือว่าความหลากหลายของเบเกอรีที่เราไม่ค่อยได้เคยเห็นในสวนผึ้ง หรือแม้แต่กระทั่งในราชบุรี เมื่อตอนช่วงที่เราเปิด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยที่เนี่ยเป็นที่แรกเลยที่จัด High Tea Set ให้ลูกค้า ก็คือจะมีแบบว่าขนมหลากหลายสัญชาติมากที่โดยการที่ทำจากตัวเอ๋เองอะนะคะ เอ๋เป็นคนทำเบเกอรีเอง ต้องบอกว่าเป็น เป็นคนทำขนมเอง เป็นเจ้าของร้าน อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ทำออกมาจะมีแบบว่าความเป็นกึ่งญี่ปุ่น ฝรั่งเศส อังกฤษ ไทย ผสมผสานกันในแบบที่เราชอบค่ะ ถ้าในส่วนของร้านเบเกอรีเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าของเราเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบเสิร์ฟเป็นแบบ High Tea Set เอ่อ ออกแนวแบบฝรั่งเศสหรือว่าอังกฤษหน่อยๆ อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ในส่วนของกระต่ายเนี่ยมันเป็นส่วนเสริมเข้ามา เพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาติ เราอยู่กับป่ากับเขาใช่ไหมคะ ในกระต่ายเนี่ยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งที่มัน friendly แล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็ทำเป็นที่พักด้วย เป็นห้องพักแบบสี่ห้องอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็มีฟาร์มกระต่ายเอาไว้วิ่งเล่นให้ ให้คนเข้ามาชมอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเกื้อกันโดยที่แบบกระต่ายอยู่ข้างหน้า เอ่อ คาเฟ่ คนก็เลยมาเที่ยวคาเฟ่ได้เลี้ยงกระต่ายไปด้วย ได้ชมวิวเขาของเทือกเขาตะนาวศรีตรงนี้ไปด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ Morning Glory The Bakery House คือเปิดทุกวันนะคะ ก็ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นโดยประมาณ แต่ถ้าวันเสาร์เนี่ยก็จะเปิดถึงเย็นนิดนึง เพราะต้องบอกว่าที่ร้านเนี่ยจริงๆอ่ะมันสวยช่วงเย็น ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกเลย ตอนนี้ประมาณ ห้าโมงครึ่งได้ไหม ประมาณ ห้าโมงครึ่ง ก็คือบรรยากาศจะดีตอนเช้าและตอนเย็น เอ่ เข้ามาได้นะคะในในสวนผึ้งร้านเราจะถึงแรกๆเลยก็คืออยู่ซอยเทศบาลแปด แต่ทางเข้าเนี่ยมันจะมีเป็นแบบวัดใจนิดนึงก็คือมันจะมีทางลูกรังประมาณโลกับนิดๆวัดเราได้ประมาณโลสองอะค่ะก่อนที่จะเข้าถึงในตัวคาเฟ่นะคะ ก็เลี้ยวเข้าซอยมาจริงๆเราไม่ได้อยู่ไกลแค่เราอยู่ลึกนิดนึงแล้วทางเป็นลูกรังก็เลยทำให้คนเข้าใจผิดว่าร้านเราอยู่ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาได้นะคะข้างในแบบว่าอากาศสบายๆแล้วก็มีเบเกอรี่เสิร์ฟกับอาหารแนว homemade ที่ทำโดยเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับสถานที่ท่องเที่ยวและมุมถ่ายภาพไหนๆมาสวนผึ้งทั้งทีแล้วค่ะแพ็คกระเป๋ามาแล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปหาที่พักสบายๆสไตล์ธรรมชาติกันที่สวนผึ้งจะไปที่ไหนไปชมกันค่ะ
คุณผู้ชมคะเราเที่ยวกันจนเหนื่อยแล้วค่ะมาสวนผึ้งทั้งทีนะคะก็ต้องหาที่พักผ่อนหย่อนใจกันหน่อยค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่บ้านหอมละมุนค่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในมีสถานที่พักผ่อนให้เราได้พักผ่อนอย่างไรกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพี่รบกวนวัดอุณหภูมิแล้วก็ลงทะเบียนให้พี่นิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือเจ้าของบ้านหอมละมุนนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ตู่นะคะอาภรณ์พรจรุกิจค่ะทำธุรกิจบ้านหอมละมุนนะคะเป็นรีสอร์ทเล็กๆอยู่ในสวนผึ้งค่ะ
ค่ะแต่ว่าบรรยากาศของรีสอร์ทเล็กๆตรงนี้รู้สึกจะอบอุ่นมากเดี๋ยวต้องให้พี่ตู่แนะนำนิดนึงบ้านหอมละมุนนี่สร้างมานานยังคะ
จริงๆของเราเนี่ยมีมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะคะที่สวนผึ้งเริ่มมีรีสอร์ทสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืม
เราอ่าเปลี่ยนจากบ้านบ้านอยู่อาศัยของเราเองของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะ อ่าพี่ตู่ย้ายกลับมาจากกรุงเทพแล้วก็มาทำธุรกิจตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
สิบกว่าปีละ
สิบกว่าปีแล้ว
เราก็เปลี่ยนจากพื้นที่ที่เรามีอยู่อะนะคะเป็น ห้องพักเล็กๆไว้ให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สัญจรไปมานะคะช่วงแรกๆในรีสอร์ทที่สวนผึ้งจะน้อยมาก
ค่ะ
แทบไม่มีเลยคนมาทำธุระหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่มีที่พัก
ค่ะ
พี่ก็เริ่มทำตรงเนี้ยมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะ
ที่มาของชื่อบ้านหอมละมุนล่ะคะพี่ตู่มีเรื่องราวความเป็นมายังไงคะ
จริงๆตอนแรกบ้านพี่เนี่ยมันมีดอกแก้วเยอะ
อ่า
แล้วคือเข้ามาเข้ามาในบ้านเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นเลย
ค่ะ
แล้วเราก็เลยเออชื่อนี้มันน่าจะน่ารักดีพี่ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อบ้านค่ะ
ค่ะ ค่ะอันเดี๋ยวจะต้องรบกวนพี่ตู่พาไปชมหน่อยได้ไหมคะว่าถ้านักท่องเที่ยวที่มาสวนผึ้งอยากจะมาพักผ่อนสบายๆแบบนี้
ได้ค่ะ ค่ะ
มีแบบไหนรองรับบ้าง
เชิญค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
อ๋อบรรยากาศก็จะเป็นแบบว่า
สบายสบาย
สบายๆ ธรรมชาติซะส่วนใหญ่นะคะพี่ตู่
ค่ะจริงๆตรงเนี้ยเราเราแทบจะเรียกว่าอยู่ในเมืองของสวนผึ้งเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
จะไม่ได้อยู่ในโซนบนเขาโซนตรงเนี้ยค่อนข้างสะดวกสบายใกล้กับร้านสะดวกซื้ออะไรพวกเนี้ยค่ะแต่พี่พยายามทำให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดสวนก็จะเป็นสวนเดิมแบบที่สมัยคุณพ่อคุณแม่เรายังอยู่
อันนี้คือสวนจริงเหรอคะต้นไม้จริงเหรอคะ
สวนจริงแต่เริ่มใช่ค่ะ
โอ้แต่คือพื้นที่ประมาณนี้แต่สามารถจัดเป็นสวนหน้าห้องพักได้ อย่างสวยงามเลยนะคะ
ค่ะเนื้อที่ของเราตรงนี้อยู่ประมาณสองไร่เท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ใช้พื้นที่ให้ให้คุ้มที่สุด
เดี๋ยว ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูห้องของสำหรับกี่ท่านนะคะพี่ตู่
สองท่านค่ะ อ่าจริงๆห้องอะนะคะหลักๆแล้วก็จะมีอยู่แค่สองแบบเพียงแต่ว่าบางห้องเนี่ยมันจะมีอ
ค่ะ
c เซสซอรี่เพิ่มเช่นอ่างอาบบ้างนะคะอ่างอาบกลางแจ้งบ้างอ่างอาบในห้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างห้องเมื่อสักครู่ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำในห้อง
อืม อืม สองสองไร่เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
สองสองไร่นี่ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ทำได้ จริงๆมันอยู่ที่เราบริหารจัดการเนาะ
ค่ะการออกแบบนี่คือพี่ตู่ออกแบบเองไหมคะว่าแต่ละห้องควรจะมีเป็นหน้าตาแบบไหน
ออกแบบเองค่ะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเราเน้นแบบเราทำไปเรื่อยๆเราไม่รีบ
อืม ค่ะ
เชิญค่ะระวังนะคะ
อันนี้บรรยากาศจะชุ่มฉ่ำเพราะเมื่อคืนฝนตกนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นแบบสองสองท่านเหมือนกัน
เชิญค่ะ อันนี้ก็เป็นสองท่านเหมือนกัน ตัวห้องจะเป็นไซส์เล็กกว่าเมื่อสักครู่นิดนึง นะคะ ถ้าเป็นอ่างอาบกลางแจ้งก็จะเป็นแบบส่วนตัวด้านข้างเนี้ยค่ะ
อ่างอาบกลางแจ้ง อ๋อ
เชิญค่ะ
นี่เราอยู่สวนผึ้งนะเราไม่ได้อยู่ทะเลใช่ปะ มีมีอ่าง
<laughs>
มีอ่างอาบน้ำกลางแจ้งด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ถ้ามากันเป็นแบบว่าครอบครัวหรือคู่รักแบบเนี้ยนะคะเขาก็จะเน้นความเป็นส่วนตัวมากกว่า เพราะว่าของพี่เนี่ยคือเรามีสระว่ายน้ำรวมด้วย
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมสำหรับทุกๆคนอยู่แล้วแต่ว่าอย่างเนี้ยก็จะเป็นอ่างอาบกลางแจ้งสำหรับส่วนตัวในแต่ละห้องนะคะก็ไม่ได้มีทุกห้อง
อ๋อนี่ อันนี้มีกี่ห้องคะพี่สำหรับ
แบบนี้จะมีอยู่สองค่ะจะเป็นอ่างกลมกับอ่างเหลี่ยมนะคะ
แล้วแล้วเรามันมีราคาเพิ่มยังไงบ้างอะคะสำหรับ
อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาแค่สองร้อยละค่ะ จากห้องธรรมดาที่คิดอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยส่วนตัวก็จะเพิ่มมาสองร้อย
ก็เพิ่ม
สามร้อยเหมือนกัน
อยู่ในพื้นที่ส่วนตัว
ใช่ค่ะ
กับแมกไม้ แล้วก็สามารถเล่นน้ำได้มาเป็นครอบครัว
ใช่
น้องๆหนูๆลงเล่นได้สบายเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ จะเป็นอ่างขนาดแค่ สองจุดห้าคูณสามเมตรแค่นั้นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กๆลงได้เลยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าสระใหญ่จะค่อนข้างลึกนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่ามีห้องต่างๆไว้รองรับนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ พี่ตู่คะทีนี้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ จะมาพักค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงโควิด ยังคงรองรับยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้โควิดอะนะคะพี่ก็เปิดรับนักท่องเที่ยวอ่าเหลืออยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยตัวนักท่องเที่ยวตอนนี้ก็หายไปจากจากอ่าสวนผึ้งเราเยอะมากเลยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราอ่ะจะเปิดรับแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่เรารับได้ตอนนี้พี่ก็รับไม่เกินวันละประมาณห้าห้อง
ค่ะ
วันละไม่เกินประมาณสิบสองคนอย่างเดิมเนี่ยพี่จะรับกรุ๊ปนะคะเดิมทีที่ยังไม่มีโควิดหรือถ้าหมดโควิดแล้วเนี่ยเราสามารถรับเป็นจัดกรุ๊ปได้เลยไม่เกินสามสิบท่านตอนนี้กรุ๊ปของพี่ก็จะรับได้ไม่เกินสิบสองเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้นะคะที่มีโควิดอยู่จ้ะ
ค่ะ เรามีช่องทางในการติดต่อสื่อสารยังไงบ้างคะ
อ่าสนใจบ้านหอมละมุนนะคะ search ใน Facebook ก็ได้เรามี Facebook Fanpage อยู่นะคะพิมพ์คำว่าบ้านหอมละมุนเป็นภาษาไทยได้เลยบ้านหอมละมุนสวนผึ้ง
ค่ะ
ก็จะเจอเพจของพี่ทักเข้ามาใน inbox ก็ได้ค่ะหรือจะโทรหาพี่หรือว่าจะเป็น ไลน์ อ่าติดต่อทาง ไลน์ ก็ได้นะคะทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี เนี่ยใช้ตัวเลขเดียวกันก็คือ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ห้า ห้า เจ็ด ค่ะ
ค่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนิดนึง
ยินดีต้อนรับค่ะ
เชิญมาท่องเที่ยวสวนผึ้งบ้านเราหน่อย รวมถึงมาอุดหนุนไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นสถานที่พักแบบนี้นิดนึงค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
จ้าจริงๆสวนผึ้งอะนะคะเรามีสถานที่เที่ยวเยอะมากนะคะหมดโควิดแล้วเนี่ยนะคะก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะมาเที่ยวสวนผึ้งกันเรามีทั้งที่เที่ยวแนวธรรมชาตินะคะ ที่พักต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแนวที่พักเล็กๆของพี่แบบนี้หรือว่าจะเป็นในกลุ่มของพรีเมียมเลย high-end เลยอิงกับธรรมชาตินะคะเป็น unique เราก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นที่พักแนว camping นะคะแนบชิดกับธรรมชาติเลยลูกค้าสามารถแบกเป้มานะคะนำเต็นท์มาหรือว่าเป็นรถบ้านแบบนี้สวนผึ้งก็ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ตู่เป็นอย่างสูงนะคะ ที่พามาแนะนำสถานที่ชิลๆสบายๆแบบนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
จ้ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ โอกาสหน้าจะพาสถานที่ดีๆ และก็กิจกรรมดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมรายการของเราด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันพร้อมด้วยพี่ตู่แล้วก็ทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ